นักบุญเปาโล เตือนทิโมธีพระสงฆ์และผู้นำว่าจงเป็นแบบอย่างแก่ผู้มีความเชื่อทุกคนด้วยคำพูดและความประพฤติ ด้วยความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์ของท่าน จากพระวรสาร ชาวฟาริสีชื่อซีโมน ติเตียนพระเยซูเจ้าที่ปล่อยให้หญิงคนบาปมาเทน้ำมันหอมชโลมเท้าพระองค์ นางร้องไห้จนน้ำตาเปียกเท้าของพระองค์ ใช้ผมเช็ดเท้าและจูบเท้าพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าถูกฟาริสีติเตียนว่าพระองค์ไม่รู้หรือว่านางคนนี้เป็นคนบาป และทำไมปล่อยนางให้กระทำเช่นนี้ พระเยซูเจ้าจึงต้องเล่าเรื่องเจ้าหนี้และลูกหนี้ให้เขาสำนึกว่า คนที่เป็นหนี้มาก เมื่อได้รับการยกหนี้ให้ เขาจะรักเจ้าหนี้มากกว่า คนที่เป็นหนี้น้อยกว่า พระองค์อยากจะบอกเขาว่าการที่หญิงคนที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนบาปเขาได้รับการอภัย พระองค์ตรัสแก่นางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว ความเชื่อของเจ้าช่วยเจ้าให้รอดแล้ว จงไปเป็นสุขเถิด